ตอนนี้เราเราเป็น ซี อี โอ ของบริษัทอยู่มีพนักงาน หนึ่งร้อยยี่สิบ กว่าคนเนี่ย ผมคิดว่าถ้าผมเป็นคนที่รู้ลึกที่สุดในทุกชิ้นงานเนี่ยหรือว่าทุกสายงานเนี่ยผมว่าผมว่า StartDee ไปไม่รอด อย่างแรกผมว่าต้องยอมรับก่อนว่าหัวหน้างานไม่ว่าจะในแผนกไหนในระดับไหนเนี่ยไม่ควรถูกคาดหวังว่าจะต้องรู้ทุกเรื่องไปหมด แต่สิ่งที่สำคัญมากกว่าก็คือว่าทำยังไงให้หัวหน้าในแต่ในแต่ละระดับเนี่ยเขาสามารถตัดสินใจได้ในสายงานที่เขาดูแลอยู่นะครับอย่างเช่น สมมุติว่าเราถามหัวหน้างานว่าเนี่ยมีทางเลือกสองทาง จะเลือกแบบ A หรือเลือกแบบ B เนี่ยแล้วหัวหน้าตอบกลับมาว่าไม่รู้เนี่ยอันนี้เราต้องมาวิเคราะห์ว่ามันเกิดอะไรขึ้น คือไม่รู้เพราะว่าข้อมูลมันยังไม่เพียงพอหรือเปล่าให้ประกอบการตัดสินใจของเขา ถ้าเป็นเช่นนั้นเนี่ยเราก็ต้องเค้นออกมาจากหัวหน้าให้ได้ว่า ข้อมูลอะไรที่คุณต้องการเพิ่มเติมเพื่อจะตัดสินใจได้ แต่ว่าถ้าเกิดว่ามันไม่รู้เพราะว่าข้อมูลทุกอย่างพร้อมแล้ว แต่ว่าตัดสินใจไม่ได้เนี่ยอาจจะมองว่าโอเคความรับผิดชอบอยู่ที่หัวหน้า เพราะฉะนั้นผมว่าต้องต้องเข้าใจก่อนว่าโอเคไอ้เวลาหัวหน้าตอบกลับมาว่าไม่รู้เนี่ยมัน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 ไม่รู้เพราะอะไรนะครับแต่ว่าผมคิดว่าเราคงไม่ไม่ควรคาดหวังว่าหัวหน้าจะเป็นคนที่ต้องรู้ทุกเรื่องนะครับแต่ว่าสามารถไกด์ได้แนะนำได้ว่าถ้าจะนำไปสู่คำตอบของเรื่องนี้มันมีช่องทางอะไรบ้างหรือว่าแนวทางอะไรบ้างที่สามารถทำได้ อีกอันนึงที่สำคัญมากก็คืออันนี้พูดในฐานะหัวหน้าเลยอันนึงที่เราจะตัดสินใจยากมากเนี่ย คือเวลาทีมนำเสนอแผนอันเดียว คือสมมติเราแบบว่าโอเคทำ marketing campaign สักอันนึงแล้วเรานัดประชุมกันว่าโอเควันนี้เป็นวันที่เราจะต้องตัดสินใจแล้วว่าทำไม่ทำปรากฏว่าทีมกลับมานำเสนอแค่แผนเดียว แล้วสมมติเรารู้สึกว่าแผนนี้มันยังไม่ใช่มันยังไม่ตอบโจทย์เนี่ยโอ้โหลำบากใจมากนะไม่รู้จะทำไงเพราะเรารู้ว่าถ้าเราถ้าเราปล่อยผ่านไป มันก็อาจจะไม่ได้ผลลัพธ์ที่ดี นะครับเพราะฉะนั้นผมว่าเวลาเรานำเสนอเนี่ยนอกจากข้อมูลที่มันครบถ้วนในประเด็นที่สำคัญแล้วเนี่ย มีแผนสำรองไว้ก็ดีนะครับ ผมก็เคยได้ยินแบบแนวคิดผู้บริหารบางคนก็จะมองว่ายิ่งเราพึ่งผู้บริหารตัดสินใจน้อยเท่าไหร่เนี่ย องค์กรอาจจะยิ่งไปได้ดีขึ้นผมจะพูดกับทุกคนในทีมเสมอเวลามอบหมายงานให้ว่ามอบหมายงานนี้ไปแล้วเนี่ยผมคาดหวังว่าคนที่ต้องรู้รายละเอียดเรื่องนี้ที่สุดอ่ะ คือคุณเพราะว่าท้ายสุดแล้วคุณจะเป็นคนที่คลุกคลีอยู่กับปัญหาเนี้ยทุกวันในขณะที่ผมอาจจะต้องแบ่งเวลาไปดูปัญหาตรงนู้นดูเนื้องานตรงนี้บ้างนะครับเพราะฉะนั้นผมว่าการที่หัวหน้างานไม่ได้รู้ทุกเรื่องหรือว่าไม่ได้ไปตัดสินใจในทุกอย่างเนี่ยผมว่ามันอาจจะส่งผลดีกว่าการที่พนักงานทุกคนต้องวิ่งเข้าหาหัวหน้าเพื่อให้เขาตัดสินใจเพื่อให้เขารู้ทุกอย่างด้วยซ้ำนะครับเพราะว่าในที่สุดยิ่งถ้าเกิดองค์กรมันยิ่งเติบโตและยิ่งมี จำนวนแผนกจำนวนคนจำนวนทีมที่เยอะขึ้นเนี่ยเราไม่สามารถคาดหวังให้คนคนหนึ่งเป็นแบบซูเปอร์แมนหรือว่า superwoman ที่สามารถตัดสินใจได้ทุกอย่างหมดนะครับและผมคิดว่าไอ้กระบวนการที่ที่เราไปหาความรู้และและเป็นแบบที่หนึ่งที่รู้ลึกที่สุดใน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 งานส่วนนั้นเนี่ยผมว่าเนี้ยเป็นสิ่งที่สิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อพนักงานคนนั้นด้วย